ห้า สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในเกาหลี หนึ่ง นัมซานทาวเวอร์ เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมและจุดชมวิวที่สำคัญในกรุงโซล นอกจากนี้ขึ้นชื่อเรื่องความโรแมนติก คู่รักที่มาที่นี่มักจะสลักชื่อไว้บนกุญแจและแขวนบนรั้ว สอง พระราชวังเคียงบกกุง สถาปัตยกรรมอันงดงามและมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ทำให้ที่นี่เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสวัฒนธรรมและประเพณีเกาหลี นักท่องเที่ยวมักจะนิยมเช่าชุดประจำชาติเกาหลีและถ่ายรูปที่นี่ สาม ลอตเต้เวิลด์ เป็นสวนสนุกขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ เป็นสวนสนุกที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทั้งจากนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีและชาวต่างชาติ ด้วยความหลากหลายของเครื่องเล่นทั้งแบบหวาดเสียวและแบบสำหรับครอบครัว รวมถึงบรรยากาศที่สวยงามและตื่นตาตื่นใจ สี่ ป่ากรุงโซล เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ใจกลางกรุงโซล ที่เปรียบเสมือนโอเอซิสสีเขียวให้ชาวเมืองได้พักผ่อนหย่อนใจ และสูดอากาศบริสุทธิ์ภายใน